แห่ชมลูกสาวหนิง น่ารักมาก พูดดีมาก ขณะโตตามพ่อ กลัวแม่ร้องไห้ โซเชียลแชร์คลิปโมเมนต์น่ารักน้องนิรินแห่ชมลูกสาวหนิง น่ารักมาก พูดดีมาก ขณะโตตามพ่อ กลัวแม่ร้องไห้ จากกรณี หนิง ปณิตา ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นปัญหาในชีวิตคู่ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจด้วยความไตร่ตรองแล้วในการขอยุติสถานะสามีภรรยากับจิน จรินทสามี เหลือเพียงพ่อและแม่ของลูก ขอเพียงสามีกลับมาเคลียร์เรื่องเอกสารข้อตกลงในการดูแลรับผิดชอบให้ลูกเติบโตอย่างมั่นคงในอนาคตรอสามีมาจัดการเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อลูกสาว และทั้งคู่จะได้ยุติสถานะสามีภรรยามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันล่าสุดมีการแชร์คลิปน่ารักของนนิรินทร์ขณะโทรตามคุณพ่อกลับบ้านพร้อมชมลูกสาวหนิงพูดจาดีมากๆในวัย10 ขวบแต่พูดจาดูเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลมากๆขณะในคลิปดังกล่าวน้องนิรินทร์กำลังคุยกับคุณแม่ว่าแม่หนูจะตามถ้าเกิดมามีทำแบบนี้ครั้งต่อไปพ่อเขาก็จะกลับดึกเพราะภรรยาฉันให้แล้วฉันไปต่อดีกว่าไม่ว่าแล้วครั้งนี้ฉันไม่โดนว่าครั้งหน้าเขาก็จะไม่ว่าฉันฉันจะไปเล่นบ้านเพื่อนดีกว่าถ้ามามีทำแบบนี้หนูกลัวมามีร้องไห้แต่แค่เขาต้องกลับเพราะว่าน้องตามเขากลับเขาต้องกลับขณะที่แอร์หนอก็บอกลูกสาวไม่เป็นไรไม่ต้องโทรไปหาหรอก ลูกสาวก็ยังขอโทรไปหาผู้เป็นพ่อหน่อยโดยบอกกับแม่ว่ามามีปล่อยเขาได้หรอไม่เป็นไรน้องโทรตามเองแม่หนูขอโทรได้ไหมขอถามได้ไหมว่าจะกลับกี่โมงเขาไม่ตอบอ่ะนาหนูขอถามนิดเดียวแป๊บเดียวแล้ววางเอเลยก่อนแม่จะบอกว่าตามใจลูกแล้วกันก่อนลูกสาวจะโทรหาผู้เป็นพ่อคลิป